วันนี้นะคะ วันนี้นารีจะมาสอนการแต่งภาพสำหรับโพสต์แนะนำแจ้งโปรโมชั่นนะคะ ไม่ว่าจะประจำวันประจำเดือนประจำปี หรือ จะวันนี้ก็ได้นะคะ สำหรับ คลิปนี้นะคะ ก็คงยังไม่พ้นการโปรโมท แจ้งโปรโมชั่นการขายบ้านนะคะ นารีก็เลยยกตัวอย่างต่อ แต่ทุกคนสามารถเอาไปปรับเปลี่ยนเป็นแนวทางนะคะ ในการใช้ ในสินค้าอื่นๆได้นะคะ สิ่งสำคัญนะคะ อันนี้นารีเลือกละเป็นเทมเพลตแบบฟรีนะคะ ไม่เป็นพรีเมียมนะ ไม่เป็นโปรนะ แล้วทุกคนนะคะ ให้ทุกคนนะคะ เลือกรูปภาพเนาะ อัปโหลดรูปภาพที่ใช่ก่อนมาลงนะคะ เดี๋ยวเราจะทำพร้อมกันเลย แต่ที่สำคัญที่นารีอยากจะฝากให้ทุกคนคิดนะคะ คุณต้องคิดคอนเทนต์ในการสร้างโปรก่อนว่าคุณจะใส่รายละเอียดอะไรบ้างนะคะ โปรนี้คือโปรอะไรนะคะ ใส่รายละเอียดอะไรบ้าง รูปใช้รูปไหนนะคะ แล้วรายละเอียดที่คุณต้องการทำจะเน้นตรงไหนบ้าง อันนี้ต้องใส่รายละเอียดนะคะ เขียนขึ้นมาก่อน แล้วค่อยมาจัดวางตรงรูปภาพต่อไปนะคะ อ่ะ เราเริ่มกันเลยนะคะ เราจะเริ่มจากการนะคะนำรูปมาใส่นะคะ ด้วยที่ว่ามันสีเหลืองเนาะ เราอาจจะคิดว่ามันต้องเป็นสีเหลือง แต่ให้ทุกคนดูต่อนะคะ อ่า นารีเลือกรูปนี้นะ ใส่ลงไปเลยโยนเข้าไปปุ๊บ แหน แค่คุณคลิกนะคะ แล้วก็ลากมาวางมันก็ลงไปแล้วค่ะ อ่า ต่อจากนั้นด้วยที่ว่านะคะ รูปของเรานะคะ เป็นสีแบบขาวๆนะคะ ก็จะอาจถ้าใช้สีเหลืองเงี้ย มันก็จะดูแบบซีดๆไปใช่ไหมคะทุกคน เราก็เลือกสีก่อนเลย นารีเลือกสีแดงนะคะ อืม นะคะ แต่ตรงนี้นะคะ นารี เอาเดี๋ยวย่อก่อน ย่อก่อนหรือลบทิ้งก่อนมาแล้วอ่ะ ถ้ามันมีนะคะ นารีจะขยับ เราสามารถปรับเปลี่ยนได้ให้เหมาะสมกับรูปภาพนะคะ อย่างที่นารีบอกนะคะ ปรับสีใส่อ่ะ ทีนี้ รูปภาพนะคะ เราก็จะเอารูปที่คิดว่ามัน มุมได้นะคะ มาใส่ ปึ๊บ แล้วก็รูปภาพที่เราต้องการโชว์นะคะ ด้วยบ้านหลังนี้เป็นบ้านมือสองนะคะ ก็สภาพก็จะประมาณนี้ แต่เราต้องเลือกมุมที่ดูดีให้เขาสนใจเรานะคะ เลือกค่ะ พอเราหามุมที่ใช่กันนะคะ เลือกมุมก่อน ใส่ข้างหลังสุด ด้วยที่ว่านะคะ ตัวหนังสือนะคะ รายละเอียดของโปรโมชั่นนารีจะค่อนข้างรายละเอียดลึกเยอะนิดหน่อย เพราะว่าเป็นบ้านนะคะ ก็จะมีว่าเราจะจัดโปรนะคะ โปรนี้นารีคิดว่าเป็นโปรรวมสุขค่ะ อ่า โปรรวมสุขนะคะ โปรรวมสุขคืออะไรนะคะ ก็คือการคิดชื่อโปรอะค่ะ ว่าเราต้องการให้อะไรเขา คือเราต้องการให้ความสุขกลับคืนกับเขากับผู้ซื้ออารมณ์ประมาณนั้นนะคะ คุณต้องมีในส่วนของการคิดคอนเทนต์ตรงนี้ด้วยนะคะ อ่ะ ต่อมานะคะ ตรงขอบตรงนี้นะคะ เราสามารถเปลี่ยนสีได้นะคะ ในส่วนของการเลือกสีตรงนี้นะคะ ทุกคนก็เลือกตรงสีที่เปลี่ยนนะคะ เพราะว่าถ้ามีสองสีตำแหน่งเนี้ย ลักษณะของการไฮไลท์สีอะค่ะ ถ้าเราไม่เห็นมิติเขานะคะ แปลว่ารูปภาพนั้นนะคะขอบสีแดงไม่มีผลอะไรนะคะ กับการที่เราเปลี่ยนสีนะคะ เราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนก็ได้นะคะ ก็แค่เปลี่ยนสีที่เปลี่ยนก็ขอบด้านนอกเนี่ยค่ะ ที่เป็นสีแดงเราก็เปลี่ยนเท่านี้นะคะ เมื่อเราจัดเปลี่ยนสีแล้วนะคะ เราก็มาเลือกการจัดวางต่อนะคะ ว่าเราจะวางหนังสือยังไงนะคะ อย่างที่นารีบอกนะคะ ฟอนต์ถ้ามันไม่ใช่เราเปลี่ยนชื่อฟอนต์ไปเลยนะคะ อันไหนที่เราไม่ใช้เราก็ลบทิ้งได้เลยนะคะแล้วเราค่อยไปเพิ่มตรงข้อความใหม่นะคะ ก็เลือกมาใหม่อย่างนี้ก็ได้นะคะ เราก็สามารถทำได้นะคะ แล้วต่อมานะคะ ถ้าเรานะคะ จะเรียบเรียงกันนะคะ เดี๋ยวนารีจะขอทำตัวหนังสือเลยนะคะอ่ะ โปรนะคะ โปร รวมสุขนะคะ เห็นไหมคะตัวหนังสืออันนี้เขาตั้งขึ้นมามันจะห่างใช่ไหมคะ มันจะห่างอ่าเราสามารถเลือกฟอนต์ที่เราต้องการได้นะคะ แล้วก็ให้มันขยายหรือเน้นความหนาเพิ่มขึ้นมาได้นะคะ ขยายฟอนต์นะคะ แล้วก็ขยับให้มันเป็นอยู่ตรงให้มัน เป็นศูนย์ นะคะ ในมือถือก็ขยับแบบนี้นะคะ ใช้ฟีเจอร์เหมือนกันเลยนะคะ คุณสามารถนำนะคะ การเรียนตรงนี้แล้วก็ไปใช้ในส่วนของมือถือได้เลยนะคะ ฟีเจอร์เหมือนกันนะคะ การใช้เครื่องมือเหมือนกันเลยนะคะ โพ และเดี๋ยว นารีจะเอาตัวหนังสือลงก่อน แล้วจะมาอธิบายให้คุณฟังอีกทีว่ารายละเอียดคอนเทนต์แต่ละคอนเทนต์คืออะไรบ้างนะคะ เห็นนารีใส่คอนเทนต์เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นตัวหนังสือล้วนๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตกแต่งกันอีกทีว่าเราจะวางตรงไหนเน้นตรงไหนนะคะ ในส่วนของโปรรวมสุขเนี่ยค่ะ ตรงนี้นะคะมีมิติเห็นไหมคะ นารีจะใส่เอฟเฟกต์เข้าไปในส่วนของการเพิ่มเงานะคะ อ่า แล้วก็เปลี่ยนตัวฟอนต์เป็นสีขาวนะคะ แล้วก็ตรงนี้ใช่ไหมคะมันมันมันดูแบบ มันดูไม่แตกต่างใช่ไหมคะทุกคนมันดูไม่ชัดไม่เน้นใช่ไหมนารีก็จะใส่ตรงที่ว่าเป็น ที่มันเป็นไฮไลท์นะคะทุกคนสามารถเป็นไฮไลท์ไล่เฉดสีก็ได้หรือสามารถเป็น เลือกนะคะเลือกที่เป็นสี่เหลี่ยมนะคะเดี๋ยวนะ อันนี้เขาเลือกให้เรา อย่างนี้นะคะเป็นรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ อย่างนี้แล้วเราก็มาย่อเอาขนาด แล้วเราก็ไฮไลท์ตรงนี้นะคะ ให้มันพอดีกับตัวหนังสือนะคะ นี่ก็ลากขึ้นมาได้นะคะ พื้นข้างหลังเปลี่ยนสีได้นะคะนี่มันก็จะเห็นเน้นชัดขึ้นใช่ไหมคะทุกคน อันนี้เราก็จะเอาไว้ตำแหน่งนี้นะคะแต่ว่าขยับลงมาข้างล่างหน่อย ให้พอดี อันนี้ก็ได้แล้วใช่ไหมคะโปรรวมสุขได้ทั้งบ้านได้ทั้งของแถมได้ทั้งเงินคืน ว้าวดูแล้วน่าสนใจ หมู่บ้านเขาหมอนโกลเด้นฮิลนะคะอำเภอสัตหีบชลบุรีสองห้องนอนสองห้องน้ำนะคะนาดีก็จะใส่ในห้องโถงก่อนแล้วก็ด้านหน้านะคะก็จะให้ดูแบบข้างหน้าก่อนนะคะเผื่อใครสนใจอยากดูรูปภาพเพิ่มเราค่อยให้อีกทีนะคะส่วนในของแถมนะคะตรงนี้นะคะมันก็จะ ไม่ชัดเจนใช่ไหมคะมันดูไม่เด่นเนาะ เราก็ไปหาอีกค่ะรูป ที่จะมาวางตรงนี้นะคะเลือกนารีเลือกรูปนี้นะแล้วก็หมุนทิศทางก่อน เก้าสิบองศา ลดขนาดไปค่ะ เวลาลดขนาดทะแยงมุมนะคะถ้าคุณลดขนาดให้เลือกปุ่มนี้นะคะมันจะลดขนาดนะคะ ขยับตรงนี้นะคะ แล้วก็ เลือกมา อย่างนี้ นะคะ ถ้ามันยาวไปแล้วก็ มันก็จะพอดี เห็นไหมคะมันจะพอดีนะคะถ้าเราอยากให้มันมีเห็นข้างหลังนิดนึง นี่ได้แล้วเห็นไหมคะ ก็ทำให้ดู สวยงามขึ้นนะคะตัดสินใจนะคะแถมฟรีแอร์ห้องนอนหนึ่งเครื่องเครื่องทำน้ำอุ่นสองเครื่องตัดสินใจภายในเดือนนี้นะคะคือเราจะให้กระตุ้นสิ่งที่เขาต้องการว่า ถ้าเดือนนี้ถ้าเขาตัดสินใจซื้อตัดสินใจจองอะไรเงี้ยเขาจะได้รับอะไรบ้างนะคะก็คือได้รับเงินคืนทันที สองหมื่น เงี้ยตุ๊ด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 อะไรอย่างเงี้ยค่ะสนใจติดต่อนะคะแล้วยังมี offer แถมขึ้นมาอีกทาสีใหม่ให้ทั้งหลังเลือกสีตามใจคุณมันดูเริ่มละกระตุ้นละคือคนเราอะด้วยพฤติกรรมของมนุษย์อะค่ะก็คือชอบของแถมนะของฟรีของคืนอะไรอย่างเงี้ยที่มันได้เพิ่มอะค่ะ โอเค ตัดสินใจนะคะ เราจะเน้นตัวนี้เลยดีกว่า ตัดสินใจเราไปเลือกตรงเอฟเฟกต์แล้วก็เลือกตรงนี้นะคะ สีเหลืองเลย เด่นเป็นสง่านะคะ แล้วก็ตัดสินใจนะคะ ขยับตรงซูมนิดนึง อันนี้อ่าถ้ามันไม่เห็นแล้ว เดี๋ยวนะคะ เราสามารถขยับตรงนี้ให้ลงนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะเห็น แล้วก็ถ้าตรงนี้นะคะ เราก๊อป ก๊อปมา แล้วก็หมุนค่ะ ปึ๊บ ส่งไปข้างหลัง นี่ นี่ ให้มันมีอะไรบางอย่างให้มันดูแบบเออนะ อันนี้ก็ถือว่าไม่ได้ลายตาอะไรมากนะคะ ก็คือเราเน้นต้องเน้นสิ่งที่เราต้องการบอกนะคะ เพราะเราต้องการจัดโปรโมชั่นกระตุ้น ให้เขาตัดสินใจเร็วๆนะคะ พอถึงตรงนี้นะคะ มันมี มันมี มัน มันซีดไป นารีจะใส่ตรงนี้เข้าไป ตึ๊บ ลูกศร อันนี้ขยายใหญ่นิดนึงก็ได้นะคะ ขยับไป ชอบเด้ง แล้วก็ให้มันพอดี นี่ค่ะ ก็คือจะมีแบบให้เขา เห็นว่าทาสีใหม่ให้ทั้งหลังเลือกสีตามใจคุณ อันนี้ก็คือ การจัดโปรโมชั่นนะคะ เนื้อใจความที่เราต้องการบอกต้องการเน้นสำคัญที่สุดนะคะ คุณควรเรียบเรียงคอนเทนต์ต่างๆ รายละเอียดต่างๆ ให้เข้าใจง่ายชัดเจน ในหน้าเดียวให้ได้นะคะ แล้วคุณจะ สามารถทำโปรโมชั่นแจ้งบอกลูกค้าเพื่อปิดการขาย หรือกระตุ้นยอดขายของคุณได้ดีเลยค่ะ ลองนำเทคนิคนี้ไปลองใช้ดูนะคะ ปรับปรับเปลี่ยน สามารถปรับเปลี่ยน ปรับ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  ลิ้นพันอีกแล้ว สามารถปรับเปลี่ยนนะคะ สินค้าได้นะคะ นำทริคดีๆนี้ไปคิดแนวคิดนะคะ ถ้าต้องการให้นารีนะคะ เพิ่มเติมในส่วนไหน ทำสินค้าประเภทไหน สามารถแจ้งได้นะคะ บอกกล่าวกันเข้ามา เดี๋ยวนารีจะทำคอนเทนต์นะคะ เนื้อหาดีๆ เพื่อที่ให้ทุกคนนะคะ สามารถนำไปใช้งานนะคะ ในการขายของโพสต์ขายของได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะสินค้าอะไรก็ตามนะคะ ลองส่งมาดูค่ะ นารีอยากลองทำดูนะคะ เพื่อเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ แล้วท้ายสุดนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์นะคะ เป็นกำลังใจให้นารีและฝากกดแชร์นะคะ และติดตามโค้ชนารีปั้นนักขายติดปีกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ